สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดรี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหัวข้อของสินเชื่อธกสนะคะ สินเชื่อฉุกเฉินธกสค่ะ วันนี้เหมียวเหมียวจะแนะนำวิธีการลงทะเบียนให้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ เอาเราคุยที่กลุ่มแรกก่อนนะคะ ก็คือในกรณีที่คุณเป็นลูกค้าของธกสอยู่แล้วนะคะ 19 ลงทะเบียนขอความช่วยเหลือจากธกสนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อมานะคะ ตอนนี้จะเป็นการลงรายละเอียดละ ก็คือเหมียวเหมียวจะคุยถึงเรื่องขั้นตอนการลงทะเบียนให้ฟังนะคะ ก็คือเริ่มต้นเลยนะคะ เราต้องกรอกหมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์มือถือของตัวเรานะคะ แล้วก็ข้อมูลของบุคคลที่สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ทางแบงก์ติดต่อเพิ่มได้นะคะ โดยให้ทางแบงก์เนี่ยจะให้เรากรอกนะคะ2รอบเพื่อความถูกต้องค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นการลงรายละเอียดเกี่ยวกับการขอสินเชื่อและงวดชำระนะคะ คุณต้องเข้าไปเลือกวัตถุประสงค์ของสินเชื่อก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเขาจะให้เราเลือกนะคะ สินเชื่อวงเงินไม่เกิน 10,000 บาท แล้วก็เลือกเลข เงินฝากนะคะ เลือกบัญชีเงินฝากธกสนะคะ เพื่อจะรับเงินกู้นะคะ โดยที่ระบบนะคะจะแสดงเลขบัญชีเงินฝากของเรามาให้เลือกค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเลือกความประสงค์ของการชำระหนี้ว่าคุณต้องการชำระหนี้เป็นราย 3 เดือน หรือว่าราย 6 เดือนนะคะ ส่วนวิธีการนะคะที่คุณจะชำระหนี้นะคุณก็ดูว่าคุณจะชำระด้วยตัวเอง หรือว่าคุณอยากจะหักผ่านบัญชีโดยอัตโนมัติ แล้วก็นะคะเขาก็จะให้เราเลือกแหล่งที่มาของเงินกู้นะคะ ที่เราเนี่ยค่ะจะหาเงินวิธีไหนที่จะไปชำระเงินกู้ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ทางธนาคารก็จะให้เราส่งข้อมูลการลงทะเบียนไปที่ สาขาที่อยู่ใกล้นะคะของคือธนาคารจะรวบรวมข้อมูลของเราแล้วก็ส่งไปสาขาที่ใกล้ที่สุดนะคะ แล้วเรานะคะก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ยืนยันการลงทะเบียนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็รอการนัดหมายจากทางธนาคารนะคะ ซึ่งธนาคารนะคะจะแจ้งนัดหมายนะคะทาง SMS นะคะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราแจ้งไว้นะคะ โดยเริ่มนะคะนัดหมายตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ แต่ในกรณีที่คุณไม่ใช่ลูกค้าธกสนะคะ คุณจะต้องทำยังไงนะคะ เหมือนกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณเข้าไป add ไลน์เหมือนกันนะคะ เข้าไปที่ Line Official นะคะ BAAC Family นะคะ หรือคุณจะ สแกน QR Code ก็ได้นะคะ เลือกนะคะโควิดนะคะ 19 ลงทะเบียนรับความช่วยเหลือจากธกสค่ะ ส่วนต่อมานะคะเหมียวเหมียวจะคุยให้ฟังถึงขั้นตอนของการลงทะเบียนค่ะ ขั้นตอนของการลงทะเบียนนะคะ คุณก็ต้องใส่เลขบัตรประชาชนหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของตนเองก่อนนะคะ แต่เนื่องจากว่าถ้าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นลูกค้าของทางธกสเนี่ยระบบนะคะก็จะให้เรานะคะกรอกข้อมูลของคนอื่นที่ติดต่อแทนได้นะคะ ก็คือจะมีเลขบัตรประชาชนของสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะที่ เป็นลูกค้าของธกส หรืออาจจะเป็นบุคคลอื่นอย่างลุงป้าน้าอาญาติ สนิทของเราที่เป็นลูกค้าของเป็นเกษตรกรเนี่ยนะคะ แล้วเราก็สามารถนะคะเข้าไปใช้ ให้เขาเป็นบุคคลที่อ้างอิงได้นะคะ แล้วเราก็ใส่บันทึกส่วนตัวนะคะ เช่น วันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลของเราอย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็ระบุข้อมูลการประกอบอาชีพในปัจจุบันลงไปด้วยนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือส่วนที่สำคัญเหมือนกันก็คือจะเป็นการบันทึกข้อมูลรายละเอียดนะคะ เช่น วัตถุประสงค์ของสินเชื่อ การเลือกวงเงินของสินเชื่อสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ เรื่องบัญชีเงินฝากนะคะ ซึ่งทางธกสนะคะก็จะ มีให้นะคะระบบเขาก็จะขึ้นมาให้แสดงเลขบัญชีเงินฝากของเราที่เป็นของธนาคารอื่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลือกความประสงค์นะคะในการชำระหนี้ว่าคุณจะชำระหนี้เป็นแบบ3เดือนหรือ 6 เดือนนะคะ เลือกว่าคุณต้องการชำระด้วยตนเอง หรือว่าจะให้หักผ่าน ทางธกส.โดยอัตโนมัติก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกแหล่งที่มาของรายได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เลือกสาขาของธกส.ที่สะดวกแล้วก็ใกล้บ้านเรานะคะ สาขาเนี่ยก็จะส่งเรื่องไปลงที่ตรงนั้นให้เราสะดวกด้วยอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ยืนยันข้อมูลนะคะ รอการนัดหมายนะคะ จากทางธนาคารเช่นเดียวกันค่ะ จะส่งมาทาง SMS นะคะของหมายเลขโทรศัพท์เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถนะคะโทรไปถามนะคะที่ 02 555 0555 ได้นะคะ เป็นเบอร์ของทางธนาคาร การเกษตรนะคะ ก็คือหรือธกส.นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ